นำตัวเราหน่อย
แอ๊ดเทวดาตอสุรัตน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ตอสุรัตน์ครับ
ก็อยู่อยู่ที่ระยองเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นู่น
ก็ปืนกลหนองไม้ป่าระเบิดครับ
ก็คือ พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบแปดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้าได้ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์ไหนครับ
ก็ฝีมือครบเครื่องครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับภูมิใจไทย
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยมวยซ้าย
แล้วของเราเป็นมวยฝีมือไอ้ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับเราเป็นมวยขวา
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะคือไปตามสไตล์เราแหละ
ครับ
อืมแล้วอย่างก่อนปิดโควิดไฟต์ที่เราต่อยไว้ที่นี่วันนั้นเจอใคร
ซ้ายเลือดครับ
เป็นไง
ชนะน็อก
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบนะ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบ
อ๋อก็เวทเดิมเลยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
คิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบแล้วจะเกินประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณปอนด์นึงนะ
ปอนด์หนึ่งคือเหมือนเคยที่มาใช่ไหมคือมาวิ่งออกกำลังกายเอา
ครับ ครับ
อืมอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะครับขอบคุณมากน้องชาย
น้องชายมวยซ้ายมวยขวานะ